กินข้าวเสร็จแล้วก็เอาจานไปล้างด้วยนะลูก รู้ปะคะ
อิ่มแล้ว ไปเล่นเกมดีกว่า
โอเค สี่ข้อหา เพราะฉะนั้นวันนี้แม่จะตีสี่ที สี่ทีนะคะกอดออกค่ะ หนึ่ง สอง
ดีไซน์ทีวี อุ้ยตายเลยอ่ะ ซื้อปืนทอง ไอวอลด้วย ป้าย
ดีไซน์ อ้าว ดีไซน์ ตื่นเช้ามาทำไมไม่ไปล้างหน้าแปรงฟันนะลูก มัวทำอะไรอยู่คะ
แป๊บนึงค่ะแม่เดี๋ยวหนูไป
อะไรเนี่ย ตื่นเช้ามาก็เล่นโทรศัพท์เล่นเกมเลยเหรอลูก รีบไปล้างหน้าแปรงฟันเลยนะ รู้ไหมคะ
ไปล้างหน้าแปรงฟันดีกว่าเดี๋ยวโดนแม่ด่าโอ๊ยปวดท้องจังไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า แม่คะหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะลูก แล้วเดี๋ยวมากินข้าวนะ
ค่ะยิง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 เฮ้ยพี่มันยิงหนูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้านายเฮ้ยพันยาก่อนเย้ชนะแล้ว
เอ้า ดีไซน์ไปเข้าห้องน้ำตั้งนานแล้วยังไม่ออกมาอีกเหรอเนี่ย ไปดูหน่อยสิ เข้าห้องน้ำอะไรนานจัง ท้องเสียหรือเปล่า เฮ้ย เสียงเหมือนเล่นเกมเล่นโทรศัพท์ในห้องน้ำเลยนะเนี่ย แอบเอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำอีกแน่เลย ดีไซน์ ทำไมเข้าห้องน้ำนานจังอะลูก ทำไมไม่เสร็จสักที ท้องเสียหรือเปล่า
เฮ้ยแย่แล้วแม่เคยสั่งว่าไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้ามาในห้องน้ำรีบออกไปดีกว่าแม่หนูเสร็จแล้วค่ะกินข้าวกันเลยไหมคะ
เดี๋ยวก่อนมาคุยกันก่อนค่ะ อ่ะ ไหนมานี่สิ เมื่อกี้แม่ไปยืนรอหนูหน้าห้องน้ำ ได้ยินเสียง หนูเล่นเกมในห้องน้ำใช่ไหม แอบเอาโทรศัพท์เข้าไปในห้องน้ำใช่ไหมคะ แม่เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้าไปในห้องน้ำจำได้ไหมคะ
จำได้
ใช่ เพราะว่าเวลาที่เราเอาโทรศัพท์เข้าไปในห้องน้ำเนี่ย เราก็จะนั่งนาน แล้วการนั่งห้องน้ำนานๆมันไม่ดี มันจะทำให้เราเป็นริดสีดวงได้รู้ป่ะ ฮะ ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งแม่จะตีแล้วนะคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
แล้วนี่ล้างมือหรือยัง เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วล้างมือหรือยัง อ่ะ มือก็ไม่ได้ล้าง ไปเลย ไปล้างมือเลยค่ะ แล้วมากินข้าว อ่ะ กินข้าวเลยลูกสายแล้วค่ะ เลยเวลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวปวดท้องนะ ดีไซน์แม่เคยบอกแล้วไงว่าเวลากินข้าวไม่ให้เล่นโทรศัพท์อะลูก ตัวเองเวลาตัวเองเล่นโทรศัพท์แล้วไม่ค่อยจะกินข้าวกินข้าวน้อยเก็บโทรศัพท์เลยค่ะ
<sighs>
กินข้าวเสร็จแล้วก็เอาจานไปล้างด้วยนะลูกรู้ปะคะ
รู้แล้วค่ะ <sighs> อิ่มแล้ว ไปเล่นเกมดีกว่า ไปเล่นเกมต่อดีกว่ากำลังสนุกเลย ยิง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  เฮ้ยตั้งยวอก่อนพันยาพันยา จะตายแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิง อ่าช่วยด้วยชุบหน่อย อ่า
ดีไซน์
ค่ะแม่
ดีไซน์แม่บอกว่ากินข้าวเสร็จแล้วให้ล้างจานไม่ใช่เหรอคะ
เดี๋ยวหนูไปล้างค่ะแม่
แม่บอกว่ากินเสร็จแล้วให้ล้างเลยห้ามแช่ไงคะ แม่ว่าหนูติดโทรศัพท์เกินไปแล้วนะ วันนี้ทั้งวันเลยหลายเรื่องเลย แม่ต้องทำโทษหนูแล้วค่ะ มาค่ะ วางโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เลย
อย่าบอกนะว่าเราจะโดนแม่ตี
มาค่ะ ลุกมาตรงนี้ค่ะ มา แม่เคยบอกแล้วใช่ไหมคะ เล่นโทรศัพท์ต้องรู้เวลา ต้องรู้จักแบ่งเวลา ใช่ไหมคะ
ใช่
เออ แม่บอกทุกอย่างเลยกินข้าวก็ให้ล้างจานทำอะไรบอกหมดเลยใช่ไหมคะ แล้ววันเนี้ยมีปัญหาตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าเลย ตื่นมาตอนเช้าก็ไม่ยอมล้างหน้าแปรงฟัน ใช่ไหมคะ วันนี้แม่จะตีหนูนะทำโทษนะคะ เพราะหนูแบ่งเวลาไม่ได้ ตอนนี้สมองหนูจดจ่ออยู่แต่โทรศัพท์ จดจ่ออยู่แต่จะเล่นเกมเล่นมือถือ ไม่คิดอะไรเลย เพราะฉะนั้นแม่ต้องลงโทษ หนูจะได้จำ แล้วแม่จะไม่ให้หนูเล่นโทรศัพท์หนึ่งอาทิตย์นะคะ มา โดนตี วันนี้มีกี่ข้อหา ไหนนับสิ อ่า มีข้อหาอะไรบ้างคะ
ตื่นมาไม่ล้างหน้าแปรงฟัน
หนึ่ง ตื่นมาไม่ล้างหน้าแปรงฟัน
เอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำ
สอง เอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำ อะไรคะ
สามกินข้าวแล้วดูโทรศัพท์
โอเค กินข้าวโทรศัพท์
สี่กินข้าวเสร็จไม่ล้างจาน
โอเค สี่ข้อหา เพราะฉะนั้นวันนี้แม่จะตีสี่ที สี่ทีนะคะ กอดออกค่ะ หนึ่ง สอง สาม
โอ๊ย
สี่
โอ๊ย
อ่าโอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ไปล้างจานเคลียร์จานให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ไปได้ค่ะ อันนี้นะคะทุกคนสำหรับเรื่องราวที่ได้ชมไปนะคะ ก็เป็นเพียงละครสั้นเท่านั้นนะคะทำขึ้นเพื่อสอนเพื่อย้ำเตือนเนาะว่าให้เรารู้จักแบ่งเวลานะ ไม่ใช่ว่าเล่นแต่โทรศัพท์ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่
ต้องรู้จักแบ่งเวลาด้วยนะ แล้วก็เมื่อกี้เป็นไงคะดีไซน์โดนตีเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
เพราะว่า
ไม่ได้โดนตี
<laughs> เพราะว่าไม่ได้โดนตีจริงนะทุกคนไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ